ได้นะครับระวังลื่นนะโอ้โหระวังลื่นใส่เท้า มันจะลื่นทางนี้นะ ลื่นแล้วคนนี้ล้มด้วยนี่ เดี๋ยวไปอุดหนุนรองเท้า ขายหน้านี่ที่ทำใหม่ใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พา เพื่อนๆมาเดินตลาด ปากน้ำนะฮะ อาหารทะเล เยอะมากๆเลยครับ
เหลือไอ้สองไอ้ถุงละร้อยเหลือกี่ถุง 1 2 3
เดินไปดูข้างในด้วยกันครับ
5 ถุงครับใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะใหญ่ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวร้อยเดียว
ปลาหมึก สดๆครับสดๆครับ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
โลละร้อยร้อยเดียว
2 โลร้อยเดียวจ้า2 โลร้อยเดียว
3 โลร้อย200
5 โลร้อยก็มี
ว้าว
5 โลร้อยก็มีจ้าวันนี้
โอ้
ขาย วันนี้250 5 โลร้อยก็มี
แล้วก็108ก็107แล้วก็80
170
โหของเยอะมาก
ร้อยเดียวพี่น้องน้องเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมึกสด สองเล่นหนิงปากน้ำนะครับ
ร้อยเดียว
อลังการมากเลยครับเพื่อนๆดูสิ ตอนนี้ขายโปรโมชั่นร้อยเดียวร้อยเดียว ตอนนี้มาหาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ปลาหมึกเยอะมาก ที่ร้านขายน้ำจิ้มด้วย มีหมึกกระดองก็มีนะครับ หมึกคออาเจนก็มีหมึกสายก็มี
ไอ้คอกลมอ่ะไว้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวว่าไม่หล่อ
ใช่ค่ะ
ก็คอผ่าไว้ ไอ้คอกลมอ่ะ คอกลมไว้หลังไว้เลย คอผ่าไว้หน้ามันสด ดูสวย แลกได้แลกเลย เอาถุงเล็กมาใส่คอ
ไปกันต่อครับ ไก่ก็มีฮะ ปลาเก๋าฮะ ปลากระพงตัวใหญ่มาก สถานีปูครับ
ไซส์ไหนลดได้นะคะพี่เป็นๆเลยค่ะ
ครับ ตัวใหญ่ก็ราคาเพิ่มครับ750 บาท ราคารถตัวนี้ก็มี400นี่ยังไม่เดินเข้าไป ลึกนะครับนี่แค่ข้างหน้าตลาดนะฮะ ของ อาหารทะเลยังเยอะขนาดนี้ กุ้งก็มีครับ หอยนางรม สถานีหอยก็มีครับ เยอะมากเลยฮะ ตัวใหญ่ครับ650 บาทโลละ600ปลากระพงสวยๆก็มีครับ ตัวกำลังสวยมาก150 บาท มาตลาดปากน้ำมีครบครับทั้งอาหารทะเล รวมถึง เครื่องเคียงนะครับพวกผักต่างๆก็มี พร้อมสับครับ เหมาะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มีน้ำจิ้มขายด้วย ผักสดก็มีขาย กุ้งสด สด หอยก็มีนะครับ เยอะมาก170 บาท 3 กิโลร้อย กุ้งสดๆ ของขายเยอะครับที่ตลาดปากน้ำนะครับ เปิดทุกวัน อยู่ติด น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ เดินทาง มาที่นี่ง่ายครับรถไม่ติดด้วย ตลาดปากน้ำที่จังหวัดสมุทรปราการ